สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปนิดเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ คลิปนี้ทำสีย้อมผ้าจากอะโวคาโดค่ะ นำเอาอะโวคาโดมาผ่าครึ่งค่ะ ขวานเอาเนื้อออกนะคะ เราจะใช้แต่เฉพาะเปลือกแล้วก็เมล็ดอะโวคาโดเท่านั้นค่ะ เมื่อเตรียมอะโวคาโดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้มน้ำให้เดือดจัดค่ะ แล้วก็หันมาพับผ้าที่เราจะใช้ย้อม ปนิดใช้เป็นเสื้อยืดสีฟ้าอ่อนค่ะ ก็พับตามใจชอบที่เราอยากจะได้ลวดลายเลยนะคะ ใช้หนังยางรัดเป็นปล้อง เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เปลือกอะโวคาโดแล้วก็เมล็ดอะโวคาโดลงไปในหม้อน้ำเดือดค่ะ ต้มต่อไปจนกว่าเปลือกอะโวคาโดจะเปื่อย เมื่อเปลือกอะโวคาโดเปื่อยแล้วก็นำมากรองค่ะ และเติมเกลือลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เกลือละลาย และก็นำผ้าหรือเสื้อที่เราได้นั้น ใส่ลงไปในชามหรือหม้อของน้ำอะโวคาโดค่ะ ก็จะแช่ลงไปแบบนี้ แล้วก็นำไปผึ่งแดดนะคะ ผึ่งแดดคอยกลับด้านทั้ง4ด้านค่ะ ด้านละ 30 นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ เมื่อครบเวลาเราก็นำเอาหนังยางออกค่ะ ว้าว สีสวยมากเลยนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลแดงแบบนี้ ได้เสื้อตัวเดียวในโลกเลยค่ะ มาดูกันค่ะ หลังจากที่ซักแล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วนะคะ ก็จะได้สีอ่อนลงนิดนึงค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ